สวัสดีค่ะ มาต้มกระดูกหมูใส่หน่อไม้ส้ม กระดูกหมูอ่อนน่ะนะ สิตักให้เบิ่ง โอ้ย กลิ่นมันอายหวนๆ ไปไต่กบมื้อคืนก็บ่ได้จักโต ผลสุดท้ายก็มากินแกงหน่อไม้ส้มใส่กระดูกหมู ฝนมันตกก็เลยย่างไป มันฮ้องหลายก็เลยย่างไปไต่เบิ่งหาได้นะ บ่ได้จักโตพี่น้องเอ้ย ฮ้องอบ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 ก็บ่ได้ แต่ขี้คางคกนั่นฮ้องหลาย ผลสุดท้ายก็มาต้มกระดูกหมูใส่หน่อไม้ส้มกินคือเก่าพี่น้องเอ้ย ลองไปหาเบิ่งนะ หามันพ้อนะ ไฟมันบ่สว่าง มันบ่มีไฟหม้อแบตนะ มันมีแต่ไฟอั่น ไฟฉายลอตเตอรี่ แบตเตอรี่อะนะ น้อยๆนะ มันบ่แจ้งบ่หุ่งอะเนาะ ออบแอบออบแอบแซว แต่มันบ่ค่อยเห็นหุ่งปานใด อืม ต้มกระดูกหมูใส่หน่อไม้ดอง อร่อยอร่อยเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันเด้อ มื้อนี้ข้าวเที่ยงเรา ข้าวเช้าได้เป็นข้าวเที่ยง ต้มใส่กระดูกอ่อนแซ่บๆ หน่อไม้ส้มเฮ็ดเองมันก็แซ่บอยู่เดะเนาะ คันเราบ่ซื้อเขามันเขาดองไว้โดนนะ คันซื้อเขานะ เดือดบบบบบบอยู่ เฮ็ดไว้หลายมื้อแล้วล่ะ ยายเลาเอามาให้ มื้อนี้ก็กินแก้แกงกินซะมันแล้ว ไต่กบไต่เขียดก็บ่ได้พอโต ไฟมันต้องเป็นไฟหม้อแบตเนาะ มันจั่งสิส่องไป มันจั่งสิเหลื่อมตา มันมันจั่งสิเฮ็ดอุบอุบอิบอิบอยู่ คันฝนตกยามใดมันสิฮ้องแซว มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่เดะ เพราะว่าบ่อ บ่ออยู่ใกล้ใกล้นี่เพิ่นเลี้ยงกบนะแต่ก่อน เพิ่นเลี้ยงกบบัดทีนี้น้ำมันท่วมกบมันลอยออกมา มันก็มาแตกแม่แพร่ลูก มันก็ไข่เต็มไว้บัดนี้ มันบ่ไปไสเดะ มันอยู่แต่ในนี่ล่ะ อยู่แต่ในหนองน้ำนี่แหละ อยู่ในทุ่งนี่แหล้ว อยู่ในเดิ่นแจ้งแจ้งนี่แหล้ว แต่ว่าคนแถวนี้เขาบ่กินกันดอก อั่นผู้เว้าก็บ่กินดอก อั่นไปไต่ซื่อซื่อ ไปหาอั่นเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังไปทั่วหั้นนะ ผลสุดท้ายเห็นมันก็บ่เอามาคือเก่าล่ะ ปล่อยคือเก่าหั้นล่ะ แต่ก็บ่พ้อจักโต ดีแล้วที่บ่ บ่พ้อนะ บ่เอามันมาดอก เพราะว่าย้านบาป ลองย่างไปไต่เบิ่งอยากเห็นมันเป็นจั่งใดนะ บ่เคยไต่กบไต่เขียดจักเทื่อ อยู่บ้านก็บ่เคยไต่ ถ้าเรามีหม้อแบต ไฟฉายหม้อแบตน่ะมันสิได้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ป้าวันแหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย